สวัสดีครับ วันนี้ Tum by style นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้มาซ่อมปั๊มบนกัน อ่า เพราะว่าปั๊มบน อ่า มันรั่ว อ่า อ่ะ ด้วยอายุการใช้งานนะนะ อ่า ปั๊มบนมันรั่ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ปั๊มบนรั่วเสร็จปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเบรกไม่อยู่นะ อ่า เพราะว่าปั๊มมันรั่วนะ อ่า น้ำมันเบรกออกมาตรงนี้หมดเลย อ่า อะไรประมาณนั้น แล้วก็ทีนี้ อ่ะ ทีนี้ผมก็ได้ซื้อนี่ชุดซ่อมมาแล้วเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีซ่อมกันเลยดีกว่า
Okay.
ที่ปั๊มน้ำมันเบรกมันรั่วนะ โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็จะถอดกาบ อันนี้ออก เนี่ย ถอดกาบออกมา อันนี้น็อตผมถอดไว้ก่อนแล้วนะ
Okay.
นี่ สภาพก็จะประมาณนี้ อ่า ทีนี้ก็จะถอดฝาปั๊ม
Okay.
หาพลาสติกมาคลุมกาบไว้ด้วยก็ดีครับ กันพลาด เดี๋ยวน้ำมันเบรกหกไป เดี๋ยวมันจะเรียบร้อย พองหมดเลยทีเนี้ยอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือน้ำมันเบรกหมดเกลี้ยงเลย อ่ะ ทีนี้ก็ใช้สลิงเรา อ่ะ ดูดน้ำมันเบรกในนี้ออกให้หมดนะ
Okay.
ที่มันค้างอยู่ครับ เหลืออยู่แค่นี้ <laughs> ถึงว่าทำไมเบรกไม่อยู่ อ่ะทีนี้ก็ใช้ประแจเบอร์สิบขันออก
Okay.
มันจะมีน็อตอยู่ข้างล่างด้วยนะ สภาพรั่ว อ่ะต่อมาก็มันจะมียางอยู่นะอ่ามันจะเป็นยางหุ้มนะอ่าเป็น ยางหุ้มกันฝุ่นนะอ่าแต่ว่าอันนี้มันไม่มีเนาะว่ามันขาดผมถอดออกไปตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็ทีนี้ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างในตัวนี้เนี่ย
Okay.
เราก็เดี๋ยวใช้ครีมหุบอ่าเนี่ยครีมหุบเราเสียบแล้วก็ออกมา อ่ะ ต่อมาก็เอากิ๊บ ออกอ่ะก็เสียบเข้าไปทางนี้แหละอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย หักเลย ทีนี้กิ๊บผมมันหักไปแล้วนะอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยว ผมลองเคลียร์ออกก่อน
Okay.
กัดจนเป็นสนิมเลย <laughs> ประมาณนี้หักไปแล้ว แล้วก็ทีนี้ดึงออกมา ไหมดีนะผมเอาผ้ามาก่อน นี่ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้สภาพ ซึมรั่วมาแล้วอ่า โอเค เละตุ้มเป๊ะอ่า เสียหมดแล้วอ่า ทีนี้เดี๋ยว ผมไปขอเอ่อไปทำความสะอาดก่อนนะอ่าก็
Okay.
ไม่ได้ล้างให้ดูหรอกอ่ะก็ล้างปกติเราเนี่ยแหละอ่าล้างน้ำเราเนี่ยแหละอ่า โอเคเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ อ่ะ อันนี้ผมเอาไปล้างแล้วนะ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
Wow.
อ่ะก็ล้าง เนี่ยน้ำแฟบเราธรรมดาเนี่ยแหละ อ่ะภายในก็จะได้ประมาณนี้อ่า แต่ตรงนี้ไม่ออกแล้วมันเป็นสนิมอ่า ก็ข้างในก็ทำความสะอาดเรียบร้อยก็เอาแปรงอ่าแปรง ไอแปรงฟันเราอ่ะอ่า เข้าไปแล้วก็ทำความสะอาดได้อ่า
Okay.
อ่ะอันนี้ผมก็แกะออกมาแล้วนะอ่ะ ชุดซ่อมก็จะมีประมาณนี้อ่า แล้วทีนี้ เราก็เอาฝั่งเนี้ยอ่า สปริงเนี่ยฝั่งเนี้ย กับฝั่งนี้นะ ใส่เข้าไปแบบนี้
Okay.
อ่า นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะอ่ะทีนี้ก็ เดี๋ยวเอาไปใส่ที่กระบอกสูบกัน อ่ะทีนี้ก็ ใส่เข้าไปในกระบอกสูบแบบนี้นะ
Okay.
ประมาณนี้อ่ะ นี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ก็ใส่แหวน อ่าแต่ ตอนที่ผมถอดที่แรกอ่ะมันไม่มีอ่า ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นรถมือสองมาเนาะ ทีนี้ก็ประกอบดันเข้าไปเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะอ่ะ เห็นไหมเนี่ย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็อ่ะ ใส่ ซีลกันฝุ่นนี่ ดันเข้าไปแบบนี้เลย อ่ะเสร็จแล้วก็ดันซีลเข้าไป
Okay.
อ่ะเอาเหล็กแบบไม่คมนะ เดี๋ยวขาด โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะ
Wow.
ก้านเบรก อ่าทีนี้ก็ขันน็อตเบอร์สิบเนาะ อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมาไล่น้ำมันเบรกกันเนาะ
Okay.
แล้วก็ถอดจุกตรงนี้ออกก่อน นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ประแจเบอร์แปดนะอ่าอ่ะคาให้หลวมๆก่อนเดี๋ยวผมคาให้หลวมๆก่อน แล้วก็ทีนี้ผมอ่ะจะใช้เครื่องไล่เอานี่ก็จะเป็นตัวนี้นะ
Okay.
อ่ะแล้วก็ทีนี้เติมน้ำมันข้างบน นี้ก็เติมน้ำมันเบรก
Okay.
ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไล่เป็นไอ้น้ำมันเบรกใหม่เลยอ่า
Wow.
อ่ะทีนี้เราเติมน้ำมันเบรกจากข้างบนแล้วเนาะทีนี้เราก็มาทำการไล่น้ำมันเบรกกันแล้วก็คอยดูน้ำมันเบรกข้างบนอย่าให้ขาดน้ำมันเบรกปั๊มบนนะอ่ะ
Okay.
เดี๋ยวขอเติมน้ำมันเบรกก่อนนะอ่ะเป็นสีแดงละในนี้นะอ่า
Wow.
เดี๋ยวผมขออีกสักหน่อยอ่ะทีนี้เมื่อเราไล่เสร็จแล้วมันก็จะไม่มีฟองนะอ่ะแล้วก็ทีนี้ก็ล็อก
Okay.
อ่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้อ่ะเสร็จแล้วก็ปิดอ่ะทีนี้เราก็เอ่อทำการปิดฝาเนาะน้ำมันเบรกก็มันจะมีตาแมวอยู่ข้างๆนี้นะอ่าก็ก็ให้ดูตรงระดับข้างๆนี้นะอ่า ใส่น็อตคืนที่เดิม ตึงมือพอ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะไม่รั่วไม่ซึมละอ่า อ่ะทีนี้เราก็อ่ะมาลองเบรกดู อ่ะ โอเค ก็ กาบจะเพิ่งประกอบใส่อ่าแล้วก็ ล้างรถก่อนนะครับอ่า ก็เพื่อ ไอ้ น้ำมันไอ้เบรกนะอ่า หกกระดงกระเด็นอย่างเงี้ยอ่ะล้างก่อน แล้วก็ ถ้าหากชอบคลิปผมนะครับก็ช่วย กด ไลค์อ่ากดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมบ้างนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ